ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเย็นวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงบอกได้เลยนะฮะยิ่งกว่าทึ่งอีกนะ เมื่อทางเอราวัณ การ์นิเย่จากลียงเนี่ยเล่นได้ หก ตำแหน่งกับทางด้านของทีมชาติไทยในครั้งนี้โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้นักเตะสารพัดประโยชน์ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน หลังจากที่ได้ตัวเอราวัณ การ์นิเย่แข้งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เข้าสู่ทีมเตรียมที่จะลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ปัจจุบันเอราวัณ การ์นิเย่อายุ สิบแปด ปีเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสไทยนะฮะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีจุดเด่นที่ความเร็ว การเลี้ยงบอลติดเท้า เลี้ยงบอลกินตัว มีจังหวะทะลุทะลวง มีรูปร่างที่สูงใหญ่ ถนัดทั้งสองเท้า สามารถเล่นได้มากถึง หก ตำแหน่งในครั้งนี้ แบ็กซ้าย แบ็กขวา ปีกซ้าย ปีกขวา และก็เซนเตอร์แบ็ก ที่สำคัญเอราวัณ การ์นิเย่ยังสามารถเล่นตำแหน่งกองหน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ ที่ผ่านมาทางด้านของเอราวัณ การ์นิเย่นี่เป็นแกนหลักให้กับทางด้านของทีมจากทางด้านของโอลิมปิกลียงชุด ยู สิบเจ็ด ปี ยู สิบเก้า ปี และปัจจุบันถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดสำรองนะฮะของโอลิมปิกลียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด นัดนะฮะยิงประตูไปทั้งสิ้น หก ประตูในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าทางด้านอิชิอิและก็ทางด้านของอิสระศรีทโรจะว่ายังไงกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ทางเจฟเฟอร์สัน ทาบินัสยอมรับย้ายมาจากหน้าของญี่ปุ่น มาไทยลีกเพราะว่าสุพนัทเหมือนตาคนนี้คนเดียวนะ โดยเจฟเฟอร์สัน ทาบินัสยอมรับเปิดใจในว่าสุพนัทเหมือนตามีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกย้ายจากทางญี่ปุ่นไปสู่ไทยลีก โดยสำหรับทางทาบินัสเลือกย้ายจากด้านของมิโตะฮอริฮอคมาร่วมทีมกับทางด้านของบุรีรัมย์และปัจจุบันก็กลายเป็นแกนหลักของทีมในขณะนี้ โดยเขาได้บอกว่าตอนที่ผมเนี่ยย้ายมาเล่นในเมืองไทย มีแต่คนถามว่าทำไมนายตัดสินใจย้ายจากญี่ปุ่นไปไทยลีกล่ะ ผมก็ได้แต่สงสัย แต่ก็สโมสรใหม่ของผมได้เล่นใน เอ เอฟ ซี Champions League ผมตระหนักเลยนะว่าการย้ายมาที่เมืองไทยไม่ได้หมายความว่าอาชีพของผมจะจบสักหน่อย ในทางตรงกันข้ามเองนั้น ถ้าผมทำผลงานได้ดีที่นี่ ผมก็มีโอกาสจะกลับไปเจลีก หรือแม้แต่ในเล่นในยุโรปก็ได้ ความจริงคือมีนักเตะคนไทยคนหนึ่งคือสุพนัทเหมือนตาที่เล่นในไทยลีกเมื่อปีก่อน และตอนนี้เขาก็ถูกสโมสรเบลเยียมยืมตัวไป ดังนั้น เส้นทางสู่ลีกยุโรปนั้นจึงยังไม่ได้ปิดตัวลง ผมเลือกอ้าแขนรับความท้าทายใหม่ และก็แสดงให้เห็นนะว่าผมนั้นไปได้ไกลแค่ไหน ตอนนี้ผมได้รับข้อเสนอ ผมกังวลมากๆเลยนะ ผมตัดสินใจย้ายออกจากด้านของมิโตมะแล้ว และยังลังเลที่จะระหว่างจะย้ายไปทีมเจลีกหรือบุรีรัมย์ดี สุดท้ายแล้วผมเลือกย้ายไปที่บุรีรัมย์ในครั้งนี้ใช่แล้วผมถามเขาว่าซาโตะว่าที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือผมจะไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผมสามารถมีสมาธิในการเล่นฟุตบอลได้ผมเคยได้ยินมาว่ามีทีมท้ายตารางคะแนนบางทีมไม่จ่ายค่าจ้างนักเตะถ้ามันเกิดขึ้นกับผมผมคงจะไม่มีสมาธิในการเล่นฟุตบอลในครั้งนี้และมันก็จะกลายเป็นปัญหาของครอบครัวของผมผมไม่ต้องการจะเจอกับสิ่งสิ่งนั้นผมจึงปรึกษาเขาเยอะมากๆเลยในตอนนั้น อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าสุพนัทเหมือนตานั้นก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะนักเตะที่เรียกว่ามีความ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็หลายๆอย่างกับทางด้านของนักเตะต่างชาติคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะเวียดนามเปิดสาเหตุสองข้อเกียรติศักดิ์เหมาะสมสุดแล้วที่จะคุมทีมชาติเวียดนามในเวลานี้ โดยการนี้ทางด้านของทางสื่อเวียดนามนะฮะเปิดเผยสาเหตุที่ทางด้านของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชไทยเหมาะสมอย่างยิ่งในการเป็นผู้นำทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้โดยโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้นำทีมชาติเวียดนามคนใหม่ต่อจากทางด้านของฟิลิปทูซิเย่ที่ถูกปลดออกจากทางด้านของตำแหน่งในครั้งนี้โดยหนังสือเวียดนามชี้สองสาเหตุ เหมาะสมอย่างยิ่งกับทางด้านของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะเป็นผู้นำทีมชาติเวียดนามคนใหม่ในครั้งนี้โดยสาเหตุแรกนั้นโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีความเข้าใจในฟุตบอลเวียดนามอย่างลึกซึ้งเคยทำงานในเวียดนามมาก่อนทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันกำลังคุมสโมสรตำรวจฮานอยและกำลังพาทีมทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีด้วยการพาทีมกลับมาลุ้นแชมป์วีลีกได้อีกครั้งส่วนสาเหตุที่สองนั้นโค้ชเกียรติศักดิ์เองได้รับความไว้วางใจจากทั้งนักเตะเวียดนามและก็สโมสรในวีลีกโดยสื่อเวียดนามระบุเลยนะว่าโค้ชเกียรติศักดิ์ก็คือตัวเต็งเหมาะสมที่สุดแล้วจะมาคุมทีมชาติเวียดนามในเวลานี้ หลังจากที่เพิ่งจะแพ้ทีมชาติอินโดนีเซียในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกไปในครั้งนี้และเกียรติศักดิ์เองก็จะเป็นผู้ช่วยแก้วิกฤตในทีมชาติทีมเวียดนามในตอนนี้ได้ในครั้งนี้นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะแฟนๆก็มีความเชื่อมั่นว่าทางด้านของเกียรติศักดิ์เสนาเมือง จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อาแล้วยังไงกระแสแฟนบอลญี่ปุ่นทึ่งเมื่อทางด้านของชนาธิปสงกรสินหลังซัปโปโรแพ้ห้านัดรวดในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลงการแข่งขันไปแล้ว หก นัด ปรากฏว่าเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป ห้า นัดรวด เป็นทีมเดียวที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้เลย ล่าสุดก็เกิดกระแสแฟนบอลญี่ปุ่นของซัปโปโรในโลกออนไลน์ต่างแสดงความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ต้องการจะให้ทีมคอนซัปโปโรนั้นทำการดึงตัวชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งทีมชาติไทยกลับมาสู่ทีมกันอีกครั้งกระแสแฟนบอลญี่ปุ่นถึงชนาธิปสงกระสินหลังชนะซัปโปโรแพ้ไปรวดห้านัดแล้วในครั้งนี้ โดยชนาได้โปรดกลับมาเถอะนะคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าฉันต้องการจะให้ชนาอยู่ในทีมชุดปัจจุบันของฉันคอมเมนต์ต่อมากลับมาเถอะนะชนาธิปสงกระสินมาร่วมสู้ไปด้วยกันคอมเมนต์ต่อมาฉันต้องการจะให้ชนาธิปสงกระสินกลับมาในครั้งนี้จะได้ไหมคอมเมนต์ต่อมาโปรดกลับมาหามูซาชิที่ทางคอนเซซัปโปโรจะได้ไหมคอมเมนต์ต่อมากลับมาที่ซัปโปโรเถอะนะชนาธิปสงกระสินคอมเมนต์ต่อมาโปรดกลับมาช่วยทีมได้ไหมชนาธิปคอมเมนต์ต่อมาชนานายโปรดช่วยกลับมาช่วยเราได้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปกรุณากลับมายังซัปโปโรจะได้ไหมคอมเมนต์ต่อมาโปรดกลับมาเถอะนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปกลับมาช่วยทีมของฉันที หรือคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าคอนเซซัปโปโรอยู่ในช่วงวิกฤตคอนเซซัปโปโรต้องการคุณในตอนนี้กลับมาที่ซัปโปโรในครั้งนี้จะได้ไหมนี่นะผมก็เป็นแฟนๆบอลนะฮะทางด้านของซัปโปโรที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของคอนเซซัปโปโรหลังจากที่ลงแข่งขันมาแล้วถึงห้านัดนะฮะทีมยังไม่ชนะเลยมีแต่แพ้แล้วก็เสมอนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาเรื่องยังไงสุพนัทเหมือนตาบาดเจ็บในการพลาดช่วยช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีบู๊ชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม รายชื่อทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายหรือว่า เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีอาเซียนคัพสองพันยี่สิบสี่ที่ประเทศกาตาร์จากการประกาศดังกล่าวไม่มีชื่อของสุพนัทเหมือนตาดาวยิงจากสโมสร โอ เอช วรวนที่ก่อนหน้านี้มีการส่งหนังสือยืนยันไปแล้วว่าต้นสังกัดยอมจะปล่อยตัวให้เข้าร่วมทัพช้างศึกชุด ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้กันด้วยนะโดยล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวจากด้านของเพจ Think Curve นะฮะคิดไซโก้งเปิดเผยถึงสาเหตุที่ไม่มีชื่อของสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยและก็ได้สอบถามไปยังโค้ชระอิสระศรีทโรยืนยันแล้วว่าเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตามีอาการบาดเจ็บทำให้ต้องถอนตัวส่วนอีกคนก็คือกิติศักดิ์พุทธจันทร์ก็ได้รับอาการบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันและจะต้องลุ้นกันว่าจะมีใครถอนตัวเพิ่มเติมอีกหรือไม่สำหรับยูยี่สิบสามปีนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่มีรายชื่อต้องเดินทางมารายงานตัวนะฮะที่โรงแรม ทาราปาร์ครีโซเทลวันที่ แปด เมษายนเวลา สิบสองนาฬิกาโดยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสาม ปีอยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับซาอุดิอาระเบียอิรักและก็ทาจิกิสถานส่วนโปรแกรมการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ สิบหก เมษายนไทยพบกับอิรักเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามอันจานุฟสเตเดียมวันที่ สิบเก้า เมษายนไทยพบซาอุดิอาระเบียเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมและวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนไทยพบทาจิกิสถานเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามอันจานูฟสเตเดียมในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ